ดูกัน ข้อ สิบ ข้อมูลชุดหนึ่งมี สิบ จำนวน อ่านค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น สิบสี่จุดห้า ต่อมาพบว่า อ่านข้อมูลผิดไป สอง จำนวน คือจาก ห้า และ สิบแปด อ่านเป็น สิบห้า และ สาม <laughs> อ่านผิดไปเยอะแล้วพี่ ตามลำดับ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ถูกต้องอ๋อ เฮ้ย ข้อนี้ทำได้แน่ๆ เคยทำแล้วสองรอบเป็นอย่างต่ำ ทำเลย จะทำก่อนหรือจะทำพร้อมกัน
ทำไปพร้อมกันเถอะ
เออ แต่ทำได้แน่ๆ เพราะเคยทำแล้วจำได้ป่ะ คุ้นๆป่ะ
อืม
นะ ทำโจทย์พวกนี้เธอก็ต้องบอกว่า x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ถูกไหมถูกไหม x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะฮะ ข้อมูลมี สิบ จำนวนก็คือ n เป็น สิบ เนาะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ สิบสี่จุดห้า เพราะนั้นก็ค่อยๆแทนไป สิบสี่จุดห้า เท่ากับ sigma x ส่วน สิบ ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วก็ย้ายข้างไป เพราะนั้น sigma x ก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เนี่ยได้ละสมการที่หนึ่งนะครับ เอ่อ ต่อมาอ่านข้อมูลผิดไปสองจำนวน คือ ความหมายคือใน xi เนี่ยที่บวกกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ย นะฮะ ในเนี้ยที่บวกกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้ามันจะมีเลขห้ากับเลขสิบแปดอยู่ โอเคไหมจะมีเลขห้ากับเลขสิบแปดอยู่ เอ่อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ทำต่อ เราก็บอกว่า ไอ้เจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยมีเลขห้ากับเลขสิบแปดอยู่ ดังนั้น ซิกมา x มันก็จะต้องเท่ากับ ห้า บวกสิบแปดแล้วก็บวกไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วถูกปะ ก็ต้องเอาห้ากับสิบแปดรวมกันคือยี่สิบสามลบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเอาเครื่องคิดเลขมาที่เขียนละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าลบห้าลบสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะฮะ โอเคไหม อย่างนี้นะ เมื่อพบว่าอ่านผิดใช่ป่ะบรรทัดนี้บอกว่าอ่าน อันนี้คือเรียกว่าอ่านผิด อ่านผิด เราก็อ่านแก้ นะเขาก็จะอ่านแก้แล้วนะเพราะนั้นซิกมา x สองแล้วกันนะซิกมา x ใหม่อ่ะ ก็จะต้องมีค่าเท่ากับห้าก็ต้องอ่านเป็น สิบห้า ส่วนสิบแปดเนี่ยอ่านเป็นสาม แต่ว่าที่เหลือยังบวกอยู่นะหนึ่งร้อยยี่สิบสองอยู่โอเคไหม ดังนั้น ซิกมา x ใหม่อ่ะก็เลยมีค่าเท่านี้ ก็จับมาบวกคืน มันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บวกสิบแปดนั่นแหละ ถูกป่ะคือหนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้น x bar ใหม่อ่ะ ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบหารด้วย n ก็คือสิบคำตอบคือ ใช่ตอบสิบสี่ โอเค คิดอย่างเงี้ย เคยทำแล้วข้อเนี้ย นะ จริงๆไม่น่าทำนะน่าจะให้คิดเองนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ โอเคปะ